เด็กนักเรียนทั้งหมดตรง เด็กนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู Ladtina Ss
อ่ะสวัสดีค่ะ นั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน ภาคนี้เราเรียนวิชาอะไรคะ วิชาอะไรคะ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแผน อ่ะแผนผังของห้องเรียนน่าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนแผนผังของห้องเรียนของเรากันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนวิธีการเขียนแผนผังนะคะ แผนผังห้องเรียนอ่ะเมื่อครั้งก่อนเราได้เรียนเรื่องทิศหกใช่ไหมคะทิศหกทิศ ทิศหกหรือทิศสี่ อ่าทิศสี่นะคะทิศของเรามี กี่ทิศคะทิศหลักของเรามีกี่ทิศ
สี่
ทิศหลักของเรามีกี่ทิศคะ
สี่
อ่าทิศหลักของเรามีสี่ทิศนะคะหนึ่งทิศ
เหนือ
ทิศอะไรคะทิศเหนือสองทิศ
ใต้
ใต้สามทิศ
ตะวันออก
ตะวันออกสี่ทิศ
ตะวันตก
อ่าทิศตะวันตกฉะนั้นทิศหลักของเรามีทั้งหมด
สี่
สี่ทิศด้วยกันนะคะดังที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องแผนผังของห้องเรียนนะคะอ่านักเรียนดูนะคะอันดับแรกเลยนะคะอ่ะวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนเรื่องแผนผังห้องเรียนน่าอยู่นะคะหนึ่งเพื่อให้นักเรียนบอกอะไรคะบอกวิธีการเขียนสัญลักษณ์และสิ่งต่างๆในแผนผังได้นะคะสองเพื่อให้นักเรียนเขียนแผนผังแสดงสิ่งต่างๆในห้องเรียนสามเพื่อให้ อะไรคะเพื่อให้ความร่วมมือนะคะในการทำงานเป็น
กลุ่ม
นะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าเอห้องเรียนนะคะนักเรียนอยากได้ห้องเรียนเป็นแบบไหนคะ แบบไหนคะ อยากได้ห้องเรียนที่สะอาดและเป็นไงอีกคะ
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยของจา เป็นระเบียบน่า อยู่ใช่ไหมคะถ้าเมื่อไหร่ห้องเรียนสะอาดหรือว่าของจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะห้องเรียนเราก็น่า น่าอยู่ก็น่าอยู่แล้วเราเรียนก็มีความ มีความสุขใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมคะนักเรียนดูตัวอย่างห้องเรียนนี้เห็นไหมคะนักเรียนดูตัวอย่างแผนผังของห้องเรียนนี้เห็นไหมคะห้องเรียนสะอาดไหม สะอาดไหมคะ เอ๊แผนผังห้องเรียนนี้ในห้องเรียนนี้มีอะไรบ้าง
มีโต๊ะ
มีสิ่งต่างๆอะไรบ้างคะ
มีกระดานดำ
มีอะไรคะ
มีกระดานดำ
มีอะไรเอ่ย
มีกระดานดำครับ
ฮะ
มีกระดานดำ
มีกระดาน อ่ามีกระดานดำมีอะไรอีกคะ
โต๊ะ
มีโต๊ะครูมีอะไรอีกคะ
โต๊ะนักเรียน
มีโต๊ะนะ
เรีย
อ่ามีโต๊ะนักเรียนเอ๊ะคุณครูอยากรู้ว่าโต๊ะนักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
สิบห้าตัว
รู้ได้ยังไงสิบห้าตัว รู้ได้ยังไงคะสิบห้าตัวอ่ารู้ได้ไงแถวนอนนี้อ่ะนับไปทางนี้กี่ตัวคะนะ
หนึ่
หนึ่งสอง
งสองสามสี่ห้า
กี่ตัวคะแถวบนแถวนอน
ห้า
ห้าตัวแถวแนว แถวนอนกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สามตัวนะคะสามห้า
สิบห้า
สามคูณห้าเท่ากับ
สิบห้า
สิบห้าตัวฉะนั้นห้องเรียนห้องนี้มีโต๊ะนักเรียนทั้งหมด
สิบห้า
สิบห้าตัวเห็นไหมคะเราสามารถบอกได้ว่าห้องเรียนห้องนี้มีนักเรียนทั้งหมด กี่คน
สิบห้า
สิบห้าคนเพราะมีโต๊ะอยู่สิบห้าตัวใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า นักเรียนสงสัยไหมคะว่าแผนผังมันคืออะไร เอ๊ะคุณครูบอกว่าห้องนั้นเมื่อกี้ให้ดูห้องเรียนนั้นคือแผนผังห้องเรียนได้อยากรู้ไหมว่าแผนผังนั้นมันคืออะไรทำไมเขาถึงเรียกว่าแผนผัง นะคะ เขาทำยังไงแผนผังแผนผังนะคะแผนผังก็คือ คืออะไรคะ คืออะไร แผนผังก็คือรูปสี่เหลี่ยมหรือ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่า เอ คำว่าแผนผังนักเรียนคิดว่าแผนผังอ่ะ มันเป็นไงคะมันมีขนาดเล็กกว่าของจริงหรือว่าใหญ่กว่าของจริงคะ
เล็กกว่าครับ
เพราะอะไรเอ่ย
เอามาย่อครับ
เพราะอะไรคะ
เอามาย่อ
อ่าแผนผังมันย่อมเล็กกว่าของจริงนะคะแผนผังก็คือ คือไอ้ไหมคะอันนี้คือการย่อส่วนนะแผนผังก็คืออะไร อ่าก็บอกเลยว่าแผนผังก็คือแบบที่ ขียนย่อเห็นไหมคะเขียนย่อแสดงรายละเอียดของสิ่งต่างๆนะคะว่าสิ่งของเหล่านั้นตั้งอยู่ที่ใดนะคะตั้งอยู่ที่ใดใช้ โดยใช้อะไรคะโดยใช้สัญลักษณ์แทนเห็นไหมคะใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งของเหล่านั้นนะคะอย่างเช่นแผนผังห้องเรียนหรือแผนผังโรงเรียนนะคะเราสามารถนำเขียนนำมาเขียนเป็นแผนผังได้มาบอกตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งของที่อยู่ในห้องหรือที่อยู่ในโรงเรียนได้นะคะโดยที่เราสามารถ นำมาเขียนในอะไรคะในกระดาษแผ่นเดียวและเราสามารถบอกตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆในห้องเราได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่าใช่นะคะ อ่ะทีนี้นะคะเวลาเราเขียนแผนผังเราต้องกำหนดอะไร กำหนดสัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์ในแผนผังฉะนั้นสัญลักษณ์ในแผนผังส่วนใหญ่เขาจะใช้รูป เลขาคณิตนะคะเขาจะใช้รูปเลขาคณิตเป็นตัวกำหนดสัญลักษณ์เช่น รูปอะไรคะ
วงกลม
อ่ารูปวงกลมรูป
สี่
สี่เหลี่ยมแล้วก็รูป
เหลี่ยม สามเหลี่ยม
รูปอะไรคะสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะอ้าวเขากำหนดอย่างไรดูสิ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานำรูปเลขาคณิตมาเขียนเป็น แผนผังเรามาใช้แทนสิ่งของต่างๆนะคะอ่ะประโยชน์ที่นี้นะคะเมื่อเราเขียนแผนผังแล้วประโยชน์นะคะประโยชน์ของแผนผังแผนผัง เราเขียนแผนผังขึ้นมามีประโยชน์ไหมคะ
มีครับ
มีประโยชน์ไหม
มีครับ
มีประโยชน์อย่างไรคะ
บอกช่วยบอกตำแหน่ง ตำแหน่งครับ
ช่วยบอกตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆว่าอยู่ตำแหน่ง
ได้
อ่าอยู่ตำแหน่งใดอยู่ระยะใกล้หรือระยะ
ไป
ไกลใช่ไหมคะแล้วก็เป็นไงคะ ช่วยให้อะไรคะเมื่อบอกตำแหน่งแล้วช่วยให้เราเป็นยังไง ให้เรา หาสิ่งของเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมคะพอเข้ามาปุ๊บสมมุติว่าเข้ามาในห้อง เรามีแผนผังอยู่ใบหนึ่งใช่ไหมคะแผนผังที่ขนาด เอ สี่ อ่าพอเข้าในห้องปั๊บนะคะในแผนผังเขาบอกเลยว่าหน้าห้องเรียนเป็นกระดานดำนักเรียนเข้ามาถึงกี่นาทีไหม นักเรียนต้องหาไหมว่ากระดานดำอยู่ตรงไหน
ไม่ต้อง
อ่านักเรียนก็มองไปด้านหน้าเลยใช่ไหมคะอ่าเขาบอกว่าในแผนในแผนผังเขาบอกว่า อ่ากระดานดำอยู่ด้านหน้าห้องเรียนติดกับกระดานดำคือ
โต๊ะ
โต๊ะครู เราก็เป็นไงคะเราก็ไม่ต้องหาใช่ไหมคะเรามาถึงก็เรามองเลยไม่ต้องไปรื้อไม่ต้องไปค้นถูกไหมคะ อ่าอันนี้ช่วยเราหาสิ่งของได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะสะดวกกว่าแผนผัง อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนเมื่อกี้ครูบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนแผนผังของห้องเรียนของเราดูนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนก่อนนะคะว่า เขาเขียนอย่างไรนะคะแผนผังอ่ะดูวิธีการเขียนแผนผังนะคะ อ่ะก่อนที่เราจะเขียนแผนผังนะคะก่อนที่เราจะเขียนลงไปในกระดาษเราต้องเป็นยังไงก่อน เราต้องทำไงก่อนคะ
สำรวจ
ทำไงคะ เราต้องทำไงก่อน
สำรวจ สำรวจ
สำรวจอะไร
สำรวจ
สำรวจอะไรคะ
ห้องเรียน
สำรวจในห้องเรียนเรารอบๆห้องเรียนเราว่า ในห้องเรียนเรามีสิ่งต่างๆหรือมีสิ่งของอะไรบ้างใช่ไหมคะ อย่างเช่นในห้องนี้สมมติว่าครูจะให้นักเรียนเขียนแผนผังห้องเรียนของห้องป
หนึ่ง
หนึ่งอ่านักเรียนก็เป็นไงคะก่อนที่จะเขียนลงในกระดาษนักเรียนต้องทำยังไงก่อน
สำรวจ
สำรวจในห้องรอบๆห้องถูกไหมคะสำรวจรอบๆห้องนะคะว่า ในห้องนี้ มีอะไรบ้างใช่ไหมอ่าอย่างเช่น อ่าสำรวจแล้วเอาทุกคนสำรวจอ่ะ วรัญญาในห้องนี้มีอะไรบ้างคะ
มีโต๊ะนักเรียน
มี
โต๊ะนักเรียน
อาลุกขึ้นยืนไม่ได้ยินลุกขึ้นยืนตอบค่ะ
มีโต๊ะนักเรียนค่ะ
มีโต๊ะนักเรียนเห็นไหมคะอ่ะใครจะตอบอีกลุกเลยอ่าลุกค่ะ
กระดานดำ
อามีกระดานดำอ่ะลุก มีอะไรคะ อ่ะมีโต๊ะครูเราสำรวจได้นะเราช่วยกันสำรวจได้นะคะว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างมีอะไรอีกคะใครตอบได้อีกอ่ะ ลุก
ชั้นวางหนังสือ
อาชั้นวางหนังสือเอาวันทะเล
มีไฟ
อ่ะ
มีไฟ
อ๋อมีไฟไฟอยู่ข้างบนไฟเรามีเขียนเป็นแบบนั้นเลยเดี๋ยว อ่ะมีไฟอ่ะ
ที่วางแก้วน้ำครับ
อ่ะที่วางแก้วน้ำนะคะอ่ะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใน ในห้องของนักเรียนป
หนึ่ง
หนึ่งเห็นไหมคะเราสำรวจแล้วนะว่ารอบๆห้องมันมีอะไรบ้างนะคะมันมีอะไรบ้างทีนี้เรานำมาเขียนเรามาหาสัญลักษณ์ก่อน เราจะใช้รูปอะไรคะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าแผนผังเขาจะส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ รูปเล ขาคณิตมาเป็นสัญลักษณ์นะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราสำรวจแล้วใช่ไหมคะว่าในห้องเรามีอะไรบ้างเราก็มากำหนดอะไรคะกำหนดสัญลักษณ์ในแผนผังโดยเราใช้รูปอะไรคะ
วงกลม
รูปอ่ารูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมนะคะมาเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งของนะคะอ่าอย่างเช่นดูนะวิธีการเขียนแผนผัง
เหลี่ยม เหลี่ยม
ให้เราใส่อะไรลงไป ให้เราใส่ชื่อกำกับลงไปในรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปสามเหลี่ยมนะคะให้เราใส่ชื่อลงไปเลยอย่างเช่นโต๊ะครูเห็นไหมคะเราก็เป็นไงคะ ใส่ ใส่ลงไปในไหน ใส่ชื่อลงไปใน รูปสี่เหลี่ยม ผืน
ผ้า
อ่าเห็นไหมคะโต๊ะนักเรียนใส่ในรูปสี่เหลี่ยม
จัตุรัส
จัตุรัสแล้วก็มุมอะไรคะอีกมุมหนึ่งมุม
ความสะอาด
อ้าวมุมทำความสะอาดใส่ในรูปสามเหลี่ยมนะคะเมื่อเรากำหนดแล้วนะคะเมื่อเรากำหนดสัญลักษณ์แล้วเราก็นำมา อ่านำมาวาดแผนผังลงใน กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษที่เรา ที่เราเตรียมไว้นะคะเมื่อเราวาดลงไปแล้วนะคะเราวาดสัญลักษณ์ต่างๆแทนลงไปแล้วแล้วก็เขียนชื่อกำหนดลงไปแล้วในรูปสัญลักษณ์นั้นเสร็จแล้วเราก็มาเป็นไงคะ มาระบายสีนะคะมาระบายสีให้สวยงามให้มันชัดนะคะว่า โต๊ะครู ที่มันเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านั้นเราใช้สีอะไรโต๊ะนักเรียนเราใช้สีอะไรนะคะแผนผังถ้า สวยน่าดูไหม น่าดูไหมคะน่าดูนะคะหนึ่งแผนผังต้องชัดเจนนะคะเขียนสวยกำหนดสัญลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะรูปต้องเป็นไงด้วย ระบายสีให้สวยด้วยมันจะทำให้เราน่าดูและก็ดูได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เห็นไหมคะอันนี้ตัวอย่าง เห็นไหมคะอันนี้ตัวอย่างที่ เขาเขียนไว้แล้วนะคะเป็นแผนผังห้องเรียนของเขานะคะถ้าเรียนดูด้านหน้ามี ตอนมานี้
กระดานดำ
อ่ากระดานดำเขาใช้สัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยม
สีฟ้า
ผ้าแล้วก็ระบายสี สีสีเทาสีดำนะคะสีดำนะคะ
ด
อ่าแล้วก็มีอะไรคะ มีอะไร
โต๊ะครู
อ่าโต๊ะครูถัดลงมาเห็นไหมคะถัดมาจากกระดานดำก็เป็นโต๊ะโต๊ะคุณครูเห็นไหมคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขากำหนดสัญลักษณ์ไว้แล้วเขากำหนดสีอะไรไว้
สี
สีอะไรคะสีชมพูนะคะอ่าแล้วอะไรอีกคะ
สี
ห้องเรียนนี้มีประตูไหม มีประตูกี่บาน
สองบาน
มีประตูสองบานมีอะไรอีกคะ
โต๊ะนักเรียน
มีอะไรคะมีโต๊ะนักเรียนเอ๊ะห้องนี้มีโต๊ะนักเรียนกี่ตัวคะ กี่ตัวคะ อ่ะแถวบนแถวบนแถวหน้ากี่แถวกี่ตัว กี่ตัวนะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
กี่ตัวคะ
หก
หกตัวอ่ะแถวตอนลงมากี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวฉะนั้นห้องเรียนห้องนี้มีโต๊ะนักเรียนกี่ตัวคะ
ยี่สิบตัว
ฮะ
ยี่สิบตัว
ยี่สิบสี่อ่ะหกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ตัวเก่งมากเลยนะคะอ่ะเขากำหนดสัญลักษณ์เป็นอะไรคะ เขาเรียนกำหนดสัญลักษณ์อะไรไว้ สี่เหลี่ยม
เรียง
จัตุ
ตุลา
รัสสี สีอะไรสีฟ้าแล้วก็เขียนชื่อไว้ว่าเป็นโต๊ะนักเรียนนะคะนอกจากนั้นห้องนี้ยังมีอะไรอีกคะ
ฟ้า
ห้องเรียนห้องนี้ เอ๊ะมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไร มุมอะไร มุมอะไรคะ
มุม
อ่ามุมหนังสือมุมหนังสือก็กำหนดไว้สีอะไร
สีเขียว
อ่าสีเขียวอ่ะที่ติดกับมุมหนังสือข้างหลังห้องติดกับมุมหนังสือคือ
ที่ทำความสะอาด
มุมอะไรคะมุมทำความสะอาดเห็นไหมคะแผนผังห้องนี้สามารถ บอกได้ว่าตำแหน่งต่างๆของสิ่งของในห้องนี้อยู่ตรงไหนเอ๊ะครูเจอแบบนี้แล้วครูอยากรู้ว่า ครูอยากรู้นะคะดูให้ดีนะครูอยากรู้ว่า ให้เรียนรู้นะ โต๊ะครู อยู่ตรงไหนสามารถบอกได้ไหม อยู่ติดกับอะไร
ติดกับกระดานดำ
อ่าติดกับกระดานดำแล้วก็ด้านข้างติดกับมุม
หนังสือ
อ่ามุมหนังสือเห็นไหมคะ อ่าและถามอีกอันหนึ่งว่าถามอีกข้อนึงว่า มุมทำความสะอาดอยู่ตรงไหนของห้อง
อยู่หลังห้อง
อยู่หลังห้องติดกับมุม อ่าอยู่ใกล้ๆกับมุมหนังสือนะคะอยู่ใกล้ๆมุมหนังสือ เราสามารถบอกได้นะคะ อ่าทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ อ่าเรามาสรุปกันว่า ช่วยกันสรุปนะเราเรียนไปเรียนนะเกี่ยวกับแผนผังวิธีการเขียนแผนผังนะทีนี้เรามาสรุปช่วยกันสรุปนะคะอ่า ทำครูถามนะตอบคำถามคุยได้นะ อย่านั่งหลับนะคะอ่ะถามว่าทำอ่ะ ทำไมนักเรียนต้องเขียนแผนผังห้องเรียน ของตนเองก่อนที่จะลงมือปฏิบัติ จากห้องคะ เพราะอะไรคะ เพราะ เพราะอะไร ทำไมเราต้องเขียนแผนผังก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติจากห้องต่างๆจัดวางสิ่งของในห้องทำไมคะเพราะอะไร เพราะอะไรคะเพราะง่ายและรวดเร็วต่อการจัดวางสิ่งของนะคะให้ถูกตำแหน่งและสิ่งวางให้เป็นระเบียบนะคะเอาถามใหม่ถามใหม่ครูถามว่า ทำไม เราต้อง เขียนแผนผังก่อนที่จะลงมือจัดห้องคะ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะอะไรอะไรรวดเร็ว เพราะง่ายและรวดเร็วต่อการจัดวางตำแหน่ง ต่างๆนะคะและก็วางได้เป็นระเบียบ เรียบร้อยใช่ไหม อ่า อย่าหลับอย่านั่งเฉย อ่า ช่วยกันสรุปหน่อยนะคะ อ่ะทำไมเราต้อง อ่าทำไมเราต้องทำห้องเรียนให้เป็นระเบียบ ทำไมคะทำไมเราต้องทำห้องเรียนเราให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยและให้สะอาดด้วย ทำไมคะ เพราะอะไรคะ อ่าเพราะให้เราห้องเรียนเราน่าอยู่น่าเรียนเรียนแล้วมีความ เรียนแล้วมีความสุขถ้าห้องเรียนสะอาดใช่ไหม อ่าใช่ค่ะ ครูถามต่อว่า เอ๊ะห้องเรียน ห้องเรียนเป็นของใครคะ นักเรียนคิดว่าห้องเรียนเป็นของใคร
ของทุกคน
ห้องเรียนเป็นของใครคะลูก
ของทุกคน
อ่าห้องเรียนเป็นของ
ทุกคน
ทุกคนนะคะห้องเรียนเป็นของทุกคนในเมื่อห้องเรียนเป็นของทุกคนแล้ว อ่าอ่า ถามต่อว่าหน้าที่ดูแล นะคะหน้าที่ดูแลห้องเรียนเป็นของใครคะ เป็นของใคร ในเมื่อห้องเรียนเป็นของทุกคนแล้ว และหน้าที่ที่ดูแลห้องเรียนให้สะอาดให้น่าอยู่เป็นของใคร เป็นของใครคะ เป็นของใครขนมปัง อ้าวของทุกคนเห็นไหมขนมปังบอกว่าเป็นของทุกคนถูกไหม ถูกนะคะฉะนั้นนะคะห้องเรียนในเมื่อห้องเรียนเป็นของทุกคนทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแล นะคะรักษาความสะอาดให้น่าอยู่นะคะไม่ใช่ คนใดคนหนึ่งทำอยู่คนเดียวนะคะห้องเรียนเป็นของส่วน รวมฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลนะคะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ อ่ะ ก่อนที่นักเรียนจะจัดห้องนักเรียนควรมีคนให้คำปรึกษาไหมคะ ควรถามใครไหมคะ ก่อนที่นักเรียนจะจัดห้อง นักเรียนต้องทำยังไงคะนักเรียนต้อง ถามใคร ถามคุณครูแล้วก็ขอคำแนะนำจากคุณครูนะคะ ว่าเราจะวางสิ่งของแบบนี้ได้ไหมวางแล้วมัน ปลอดภัยไหมมันสวยงามไหมนะคะสะดวกต่อการหยิบมาใช้ไหมนะคะเพราะว่าเราเป็นไงคะเรายังเป็นเด็กเราก็ต้องขอความ ช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากคุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคุณครู ท่านอื่นๆนะคะ อ่า อ่าเราก็เป็นไงคะ เราก็ เป็นไงคะ ได้เรียนเกี่ยวกับแผนผังและวิธีการเขียนแผนผังของห้องเรียนแล้วทีนี้นะคะครูจะให้นักเรียน เขียนอ่าดีไหมทำกิจกรรมโดยการเขียนแผน แผนผังห้องเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวมีใบงานให้นักเรียนเขียนนะคะอ่าดูคร่าวๆก่อนว่า หน้าห้องมีอะไรนะคะเราสำรวจในห้องเรียนเราก่อน เราสำรวจในห้องเรียนเราก่อน ก่อนที่เราจะเขียนแผนผังเมื่อกี้วิธีการเขียนแผนผังเมื่อกี้นะคะที่เราเรียนไปแล้วว่าก่อนที่เราจะเขียนแผนผังหนึ่งเราต้องทำไงก่อน
สำรวจ
อะไรคะ
สำรวจ
อ่าเราต้องสำรวจภายในห้องเรียนเราก่อนว่า ในห้องเรียนเรามี มีอะไรคะ มีอะไรบ้างมีของอะไรบ้างเมื่อเราสำ รวจโดยรอบแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็เป็นไงคะ นำมาอะไรคะ กำหนดอะไร สัญ อ่าสัญลักษณ์ต่างๆโดยเราใช้รูปอะไรแทนสัญลักษณ์ต่างๆคะ รูปเลขาคณิตเช่นรูป วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วเราเป็นไงคะ เป็นไงคะ เราก็นำสัญลักษณ์ไปวาดลงไป ในกระดาษหรือว่าชิ้นงานที่เราเราเตรียมไว้นะคะเรานำสัญลักษณ์ไปวาดลง ในกระดาษนะคะอ่ะพร้อมทั้งเราเขียนอะไรด้วยเมื่อเราวาดสัญลักษณ์ลงไปแล้วเราต้องเขียนชื่อที่สัญลักษณ์นั้นด้วยว่าเราใช้สัญอย่างเช่นเราใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าแทนกระดานดำเราก็เขียนในช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรง ตรงที่กระดานดำว่าอันนี้คือกระดาน ดำนะคะอันนี้คือประตูอันนี้คือหน้าต่างสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี้คือ อะไรคะที่ทำความสะอาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือโต๊ะเรียนนะคะเอ๊ะห้องนี้มีโต๊ะเรียนกี่ตัว กี่ตัวคะ สิบหกตัวเขียนให้ครบนะคะเราวางแถวแบบแบบนี้คะ เป็นคู่ถูกไหมเราวางเป็นคู่นะคะอ่าเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำ นะคะให้เขียนแผนผังให้ชิ้นงานหนึ่งชิ้นให้เขียนแผนผังนะคะ เริ่มจากตรงไหนก่อน เริ่มจากไหนก่อนคะ บนกระดาษก็คือทิศเหนือ บนกระดาษทิศเหนือเราก็ใช้อะไรคะ ใช้หน้าห้องนะคะใช้หน้าห้อง ข้างบนเลยเราใช้หน้าห้องเลยนะคะล่างกระดาษ กระดาษด้านล่างเราใช้อะไรคะ หลัง หลังอะไรหลังห้องหัวกระดาษเราใช้หน้าห้องท้ายกระดาษเราก็ต้องเป็น หลังห้องนะคะ ซ้ายมือเราก็เป็นทิศไหน ทิศตะวัน ตกขวามือก็เป็นทิศตะวัน ออกนะคะประตูอยู่ทางทิศไหน ประตูอยู่ทางทิศไหน
ตะวันตก
อ๋อหน้าต่างอยู่ทางทิศไหน
ตะวันออก
อ่ากระดานอยู่ทางทิศ เหนือ นะคะเหนือก็คือหัวกระดาษนะคะ ใครยังไม่ได้บ้างมีไหม ใครยังไม่ได้บ้างคะ มีไหมคะใครยังไม่ได้ชิ้นงานบ้างมีไหม อ่าเมื่อได้ชิ้นงานไปแล้วเราเขียนชื่อก่อนอันดับแรกเขียนไว้ตรงไหนคะเขียนไว้ด้านล่าง เขียนไว้ด้านล่างเลย